DCG ชิน
DCG ลี่บอย
<laughs> ยามเนื้อมาให้หน่อยเพื่อน โลเชคโลเชค
อย่ามาให้กูด้วย
ที่นี่บ้านเรา มีคนคิดดีกับเรา แล้วก็คิดไม่ดีกับเรา มันยังมีอยู่มากมาย ผมพูดคำออกมาจากใจผมรับควันก็ไม่ได้ลำบากใครที่เราฝันคิดให้เรามั่นใจเพราะหนึ่งชีวิตของมนุษย์มันก็สั้นไปสั้นไป ให้มึงเลือกว่าจะอยู่ข้างใครเพราะคนเราพอหมดผลประโยชน์ล้วนก็ต้องไปล้วนก็ต้องไป spit rhyme ให้มึงเข้าใจที่กูแรปก็ไม่ได้ลำบากใคร แค่อยากจะบอกให้เข้าใจว่าที่กูลำบากก็มีแต่ครอบครัวเท่านั้นที่เข้าใจ ยังมีพ่อกับแม่ที่คงเชื่อใจ speak คำออกมาให้เข้าใจถึงความข้างใน ที่กูพูดไปก็อยากให้เข้าใจว่าสังคมมนุษย์มันมีแต่คนเห็นแก่ตัวอยู่มากควาย มีอยู่มากไปไม่มีใครสนใจเราอยู่ตลอดไงยังจำได้ดีในวันที่ถูกเมินอยู่ตลอดไปเพราะผู้คนหมู่มากตอนเราลงก็รอซ้ำเติมมันยังมีอยู่มากมาย มันยังมีอยู่ข้างกายไอสัตว์บุคคลพวกนั้นกูไม่เข้าใจกูให้ไปเต็มร้อยแต่มึงไม่เอาไอ้สัตว์มึงเป็นคนอะไรเด็กกระโปรง wanna be จัดอย่าไปไกลๆส้นตีนอะแก๊งกูไม่รับเข้าถ้ามึงกวนตีนเดี๋ยวส้นตีนเข้าประทับหน้าไอสัตว์กูไม่สนไอ้เหี้ยกูไม่สนชีวิตไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำสิ่งที่ชอบใจมาตั้งแต่เด็กไม่สนใจถึงแม้จะแพ้ไปกี่ครั้งไม่มีทางที่จะเข็ดถึงแม้ว่ามันจะต้องเจ็บ แต่กูเลือกจะสู้ต่อเราจะไม่หาข้ออ้างและไม่มีข้อแม้กูจะไม่มีทางแพ้สัตว์ถึงแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าและท้อแท้ Swag swag GANGSHIT man กล้ากล้าป้อง DCG
เข้ามาเข้ามาไอ้สัสอ๋อในวันที่กูแย่เหลือแค่ไม่กี่คนใช้กำลังตัวเองเพื่อผลักดันตัวเองไปข้างหน้าอุปสรรคจะหนักแค่ไหนบอกกับตัวเองว่ากูต้องไหวผิดพลาดอะไรรีบแก้ไขมันไม่ลำบากมากขอแค่ใจมึงกล้าไม่ต้องรอให้ถึงเวลาขอแค่มึงลงมือทำให้คิดถึงปริญญาผมไม่ได้เล่นยาอ๋อและไม่สนคำนินทามันเป็นแค่เสียงไก่กาแล้วจะรู้เมื่อถึงเวลาไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนกูบอกตัวเองว่าต้องไหวเผื่อว่าข้างหน้าแล้วกูก็กล้าเผชิญถึงแม้ว่ากูจะโดนเมินถึงมันจะเป็นแค่ส่วนเกินอ๋อและตอนนี้ผมแค่มานั่งเติมอยู่กับเพื่อนจริงคนเดิม smoke weed 3 TFC อ๋อ smoke weed 3 TFC
อยู่กับเพื่อนคนเดิม
อ๋อ อยู่กับเพื่อนคนเดิมทำอยู่เดิมๆทำมันอยู่ประจำทำมันอยู่ทุกวันทำไม่สนใครไม่สนใจอยู่กับเพื่อนเลยเราแม่งสนกันเองรู้แค่นี้ไง
อ่า อ่า อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีครับผมชื่อเลนวันนี้มาแรปโอสโคถ้าเปรียบชีวิตเป็นเกมผมจะเปรียบให้มันเล่นง่ายอ๋อผมจะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจผมจะทำให้สบายยิ้มแย้มได้เดินเล่น ตอนผมเด็กผมก็คิดการใช้ชีวิตมันไม่ได้ยากพอโตมาการใช้ชีวิตมันไม่ได้ง่าย ใจสลายตายได้ง่ายง่ายอ้อผมจะดังมั่งให้ได้
ไม่ได้ง่าย
ผมจะดังมาให้ได้
ได้ ต้องทำมาให้ได้ต้องคว้ามาให้ได้
อ้อ อ้อ
ความสำเร็จต้องคว้ามันมาให้ได้ ชีแมน DCG
ชิลีบอย
ชนบท